ฟางนั่งประจำอยู่ที่โต๊ะมุมเดิม มุมที่ติดผนังด้านในสุดของร้าน หันหน้าเข้าหากระจกบานใหญ่ ที่รับแสงอ่อนๆเข้ามาทั้งวัน แก้วกาแฟวางอยู่ข้างตัว โน้ตบุ๊กที่เปิดหน้าจอรับแรงบันดาลใจ งานที่เธอทำ เรียบเรียง แปลเอกสาร และบอกเล่าความคิดลงในเรื่องสั้น เสียงเครื่องบดกาแฟดังขึ้นเป็นระยะระยะ แทรกกับเสียงพนักงานคุยกันเบาๆในมุมหนึ่งของร้าน เสียงแก้วกระทบกันอย่างนุ่มนวล กลิ่นกาแฟอบอวล ผสมกับกลิ่นหอมของขนมเบเกอรี่ แสงแดดช่วงบ่ายลอดผ่านมูลี่เป็นเส้นบางๆ ตกกระทบบนพื้นไม้และโต๊ะอย่างนุ่มนวล ร้านกาแฟเล็กๆ ในศูนย์การค้าใจกลางเมือง เป็นร้านที่อบอุ่นเย็นสบายพอดี และเงียบสำหรับใครที่อยากใช้เวลาทบทวนตัวเอง คนที่แวะมามักจะเป็นคนในวัยทำงาน และนักเรียน มีพนักงานอยู่3-4 คน แบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน คนหนึ่งรับออเดอร์ อีกคนชงกาแฟ บางคนจัดโต๊ะเติมของ แม้ในบางช่วงของวัน จะวุ่นวายเล็กน้อย แต่เสียงเครื่องบดกาแฟที่ก้องเบาๆในร้าน กลับทำให้ฟางรู้สึกมั่นคงในความเป็นจริง หลังเรียนจบ ฟางเลือกทางนี้ เพราะเธอเลือกที่จะอยู่กับสิ่งที่รัก เปิดร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเอง และทำงานเขียนที่เธอรัก และเหมือนได้อยู่อีกโลกหนึ่ง เป็นโลกที่เงียบ มีความปลอดภัยไม่ต้องป้องกันตัวเองจากอะไรเลย เธอไม่โด่งดัง ไม่มีใครรู้จัก แต่ก็พอใจในชีวิตเรียบง่ายนี้ เหมือนกับกาแฟที่เธอดื่มอยู่ประจำ รสกลมกล่อม อุ่นมือ และมีชีวิตอยู่ในกลิ่นอบอุ่นของร้าน ใครบางคนเคยบอกฟางไว้ว่า กลิ่นเป็นสิ่งที่พาเรากลับไปยังช่วงเวลาหนึ่งได้ง่ายที่สุด และฟางก็เชื่อแบบนั้นเสมอ วันนี้อากาศเย็นกว่าทุกวัน ลมข้างนอกดูแรง สังเกตได้จากใบไม้ที่ร่วงกราวลงมา ฟางนั่งทำงานอยู่มุมเดิมของร้าน มองดูลูกค้าเดินเข้าออก แม้อากาศจะเย็น แต่กาแฟเย็นก็ยังเป็นเมนูขายดี กาแฟเยียวยาทุกสิ่งจริงๆ ฟางคิดในใจ ขณะที่ยังก้มหน้าทำงานกับโน้ตบุ๊กเงียบๆ จังหวะนั้นเอง กลิ่นน้ำหอมที่เธอคุ้นเคย ไม่สิ กลิ่นที่เธอไม่เคยลืมต่างหาก ลอยมาแตะจมูก กลิ่นนี้ฟางจำได้ดี Bvlgari Jasmin Noir Top Note แรก ที่แตะจมูก เป็นกลิ่นสะอาด แบบใบเขียวเย็นๆ ให้ความรู้สึกสุขุม เรียบ นิ่ง มันเหมือนตัวเขา คนที่ไม่พูดอะไรมาก แต่มีบางอย่างในแววตา ที่ทำให้ใจเธอสั่นเบาๆ Heart Note ของกลิ่น คือความนุ่มของมะลิ ไม่ได้หวาน แต่ชัดเจน ลึก และเยือกเย็น อย่างคนที่มีวินัยในใจ กลิ่นแบบนี้เหมือนเขามีพื้นที่เป็นของตัวเอง และไม่ได้เปิดให้ใครง่ายๆ Base Note ทิ้งท้าย คือกลิ่นไม้แห้ง ผสมวานิลลาเบาๆ มันอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด เหมือนการได้อยู่ใกล้ใครสักคน ที่ไม่จำเป็นต้องยิ้มแต่รู้สึกปลอดภัย แล้วเสียงหนึ่งก็ตามมา ผู้ชายคนหนึ่ง สั่งเมนูเบาๆหน้าเคาน์เตอร์ พร้อมกับกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่ลอยมาพร้อมจังหวะการเดิน ใกล้เข้ามาทีละก้าว กลิ่นที่คุ้นเคย จนฟางชะงักมือจากแป้นพิมพ์ เธอเงยหน้าขึ้น แล้วสายตาก็พบกับเขา พี่มิก เธอกวาดตามองไปรอบๆอย่างเงียบๆ ดูว่าเขามากับมุกหรือเปล่า แต่ไม่เห็นใคร นอกจากเขาคนเดียว ที่กำลังหันมาทางเธอพอดี ฟางยืดตัว ลุกขึ้นแล้วเดินเข้าไปใกล้ สวัสดีค่ะพี่มิก มาได้ไงคะเนี่ย เสียงของเธอพยายามควบคุมให้นิ่ง แต่รู้สึกได้เลยว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆ พี่มาคนเดียว เขายิ้ม แววตาอุ่นเหมือนกลิ่นน้ำหอมที่ฟางยังจำได้ ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ฟางพาเขาไปนั่งที่มุมโต๊ะทำงานของเธอ เสียงในร้านเบา ทุกอย่างเหมือนจะเงียบลง ตั้งแต่เขาเดินเข้ามา มิกบอกว่า ผ่านมาแถวนี้เลยแวะหา แค่นั้นเอง แต่แค่นั้นก็ทำให้ฟางอิ่มใจแล้ว กับคนที่คิดถึงมาตลอด ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี ชื่อของเขาก็ยังแปะอยู่ในใจ ไม่เคยจาง ไม่เคยคิดจะลบ เธอยิ้มตลอดการสนทนา รอยยิ้มบางๆในแววตาของเธอคือคำตอบ ที่ชัดเจนแทนความในใจทุกอย่าง ฟางทำได้แค่นี้จริงๆ บางความรู้สึก ถ้ามันไม่มีทางไปถึงไหน ก็แค่วางมันเอาไว้เฉยๆ ฟางไม่อยากถามถึงใครบางคน ที่เคยอยู่ในชีวิตพี่มิกแต่ก็ยังถาม เพราะไม่ถามก็ไม่ใช่เธอ แล้วพี่บีล่ะคะ สบายดีไหม พยายามข่มเสียงไม่ให้สั่น ทั้งที่แววตา เพิ่งจะประกายด้วยความสุขอิ่ม กลับเริ่มมอดลงช้าๆ เหมือนกำลังแบนราบไม่มีคำอธิบาย พี่กับบีเลิกกันแล้ว เสียงของเขานิ่งเรียบชัดเจน และไม่ได้พูดอะไรต่อ รถคันหนึ่งแล่นผ่านหน้าร้านไปอย่างเงียบเชียบ เหมือนจะเตือนให้ฟางรู้ว่าทุกอย่างยังคงเคลื่อนไปต่อ แม้ใจเธอกำลังหยุดอยู่ตรงนี้ อารมณ์ของฟางเหมือนถูกสลับจากร้อนเป็นหนาว ความยินดีที่วูบเข้ามาพลันก็เหมือนถูกปัดตกลงพื้น เงียบเงียบไม่มีเสียง ไม่มีแรงกระแทก แต่รับรู้ได้ทั้งหมด เพราะต่อให้ไม่มีใคร พี่มิกก็ไม่เคยมองเธอ ใจฟางเลยนิ่งไม่ขยับและไม่หวัง ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจ เธอแค่ถามกลับ เพราะไม่รู้จะวางมือไว้ตรงไหน แล้วพี่มิกยังโอเคไหม เสียงเธอไม่ได้เร่งรอคำตอบนัก คำถามนั้นเหมือนถูกวางลงตรงกลางโต๊ะ ไม่เบาแต่ไม่หนัก แค่ให้เขารู้ว่าเธอยังฟังอยู่ และเขาก็พยักหน้า แค่ครั้งเดียว แววตาเขาวูบไหวชั่วขณะ ก่อนจะนิ่งเรียบ เหมือนกำลังพยายามปัดความรู้สึกบางอย่าง ให้หล่นไปเงียบๆ แสงแดดอุ่นๆ ส่องผ่านกระจกเข้ามากระทบปลายเส้นผมของเขา แม้จะเป็นวันที่แดดดี แต่สายลมหนาวจากนอกร้าน ยังพัดผ่านต้นไม้และถนนเงียบๆ ให้รู้สึกถึงฤดูที่เปลี่ยนไป เสียงลมจากนอกร้านทำให้ฟางรู้สึกถึงความเย็นซ่อนอยู่ แม้ในความอบอุ่นของแสงแดดที่ลอยเข้ามา ก็พอให้รู้แล้วว่า เธอควรนิ่งแค่ไหนต่อจากนี้ แม้จะมีบางอย่างในใจที่เงียบ อยากขยับให้มากกว่านี้ หลังจากวันนั้นที่ร้านกาแฟของฟาง เธอกับมิกได้แลกช่องทางติดต่อกัน ฟางไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้เป็นสัญญาณที่บอกใจเธอให้ขยับเข้าใกล้มากกว่านี้ได้แล้วหรือยัง แต่ในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เสียงนกร้องเจ้ยเจ้าแทรกผ่านผ้าม่านบางๆ แสงแดดอ่อนละมุน ทอแสงผ่านหน้าต่างกระจกใส และหน้าจอโทรศัพท์ ที่สว่างขึ้นด้วยชื่อของเขาเป็นข้อความแรกที่เด้งขึ้น แม้ไม่มีคำหวาน ไม่มีถ้อยคำหวือหวา เพียงอิโมจิเล็กๆ หรือคำทักทายสั้นๆนั้น ก็พอทำให้หัวใจของเธอฟูขึ้นทั้งวัน บางเรื่องราวเหมือนผ่านมานานแล้ว ชีวิตเจอเหตุการณ์มากมายที่พัดผ่าน แต่บางเรื่องก็ยังอยากเก็บไว้ในใจไม่เคยเลือนหาย เหมือนกลิ่นน้ำหอม Bvlgari Jasmin Noir ของมิกที่ยังติดอยู่ในความทรงจำ กลิ่นนั้นที่เคยลอยผ่านทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้ อบอวลอยู่ในใจอย่างเงียบๆ คอยเตือนให้รู้ว่า บางความรู้สึก แม้จะผ่านกาลเวลายาวนาน แต่ยังคงชัดเจนในใจเสมอ